ที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือน ร้องเรียนมายังแคนช่วยได้ว่าเดือดร้อนหนักมานานหลายปี หลังจากโรงงานอุตสาหกรรมซึ่งอยู่ต้นทางคลองสาธารณะ ปล่อยน้ำเสียลงคลองเป็นระยะทางยาวกว่า สิบ กิโลเมตร
Just take a look here. The tide has gone out and left behind thousands of dead fish. Even this big eel, this
ล้อมจากโรงงานอุตสาหกรรมในเขตพื้นที่อำเภอมาบตาพุดจังหวัดระยอง ถูกกำหนดว่าเป็นพื้นที่ที่มีสารเคมีอันตรายปนเปื้อนอยู่ในอากาศรุนแรงมากที่สุดในประเทศไทย
Island, there's plenty of dead ones along the beach.
เพราะมีการลักลอบทิ้งสารเคมี ขยะอันตรายหรือปล่อยน้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น จนก่อให้เกิดมลพิษทางอากาศ
That's taking a bite out of Quinn Tousignant's Fort Myers beach business.
Everybody's coughing. I work at a jet ski stand and I don't get any business.
ดังกล่าวก็จะเกิดผื่นคัน จึงอยากให้โรงงานอุตสาหกรรมต้นเหตุ รวมถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบ ออกมาตรวจสอบและแก้ไขปัญหาดังกล่าว
Many who are planning to boat or swim in America's lakes and rivers this weekend have to check not only the weather forecast, but also the water forecast.
Sean on the beat.
ปัญหาน้ำเน่าเสียมี หนึ่ง ออกซิเจนลดลงทำให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในน้ำตาย สอง มีการปนเปื้อนจากสารพิษต่างๆ เช่น สารพิษจากการเกษตร อุตสาหกรรม และชุมชน สาม มีสารอาหารในแหล่งน้ำมากเกินไป สี่ เกิดเหตุรำคาญ ส่งกลิ่นเหม็นน้ำน้ำเน่าเสีย ห้า เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของแมลงนำโรค หก เป็นแหล่งระบาดของโรค เช่น อะมีบา เชื้อรา เจ็ด สูญเสียทัศนียภาพทางการท่องเที่ยว แปด ระบบนิเวศเปลี่ยนแปลง
ลักษณะน้ำเสียทางกายภาพนะครับ เป็นปริมาณของแข็ง เช่นเศษอาหาร เศษขยะนะครับผม อุณหภูมิ สี กลิ่นจะเป็นฟีนอล แอมโมเนีย ซัลไฟด์นะครับผม
และลักษณะเคมีทางน้ำนะครับ หนึ่ง สารอินทรีย์ ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน น้ำมัน สารลดแรงตึงผิว สารกำจัดศัตรูพืช และสัตว์ครับ สอง สารอินทรีย์ ได้แก่ สารความเป็นกรดด่าง ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส คลอไรด์ และซัลเฟอร์ครับ และ สาม ก๊าซ ได้แก่ ออกซิเจน ครับ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ มีเทน และคาร์บอนครับ ส่วนที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นล้วนเป็นองค์ประกอบของลักษณะทางเคมีของน้ำครับ
ครับถ้าระดับทางชีวภาพนะครับ มีแบคทีเรีย รา ไวรัสโรติเฟอร์โปรโตซัว และก็สาหร่ายนะครับ
ส่วนการแนวทางในการป้องกันนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ใช้มาตรการทางกฎหมาย สอง การรณรงค์และการประชาสัมพันธ์ สาม การติดตามและการตรวจสอบ สี่ การป้องกันมลพิษ และ ห้า การบำบัดน้ำเสียครับ
Sean on the beat.